อาณาจักร เจ็ดพัน ล้าน ทายาท ซีพี รุ่นจิ๋วน้องนาตาชา ทายาทรุ่นจิ๋วตระกูลรวยที่สุดในไทย น้องนาตาชา ลูกสาวนาตาลี เจียรวนนท์ อาณาจักร เจ็ดพัน ล้านของตระกูลกลางทุ่งเขาใหญ่ น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันเลย สำหรับน้องนาตาชา ทายาทรุ่นจิ๋วซีพี ลูกสาวสุดที่รักของฟลุค เกริกพล และนาตาลี เจียรวนนท์ ที่ตอนนี้อายุครบขวบเศษแล้ว พัฒนาการก็เติบโตสมวัยเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับ โดยทุกวันพ่อฟลุคแม่ลีก็จะคอยอัปเดตความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกสาวให้ได้ติดตามกันตลอด ได้อวดความน่ารักของลูกสาวน้องนาตาชา ความขี้เล่นส่งรอยยิ้มหวานกับดวงตาแป๋วแหววที่ยิ่งเห็นยิ่งใจละลาย ทำเอาเหล่าพี่ๆแฟนคลับหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว แห่คอมเมนต์กดไลค์กันไม่หยุด ลีนาตาลี เจียรวนนท์ ทายาทหมื่นล้านตระกูลซีพี ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ ภรรยาของฟลุค เกริกพล หลังคบหาดูใจกันมาเกือบสิบปี เป็นบุตรของดอกเตอร์ประทีป เจียรวนนท์ ทายาทตระกูล เครือเจริญโภคภัณฑ์ หรือ ซีพี ซึ่งเธอก็คือหลานสาวของเจ้าสัวธนินทร์ เป็นสาวสวยทายาทหมื่นล้านของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยนั่นเอง โดยเธอมีคุณแม่เป็นชาวอเมริกัน เรียกได้ว่าวินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักธนินทร์ เจียรวนนท์ หรือเจ้าสัวธนินทร์ ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซีพี อดีตประธานกรรมการ บมจ.เจริญโภคภัณฑ์อาหาร และมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทย จากการจัดอันดับของนิตยสารฟอร์บ โดยข้อมูลพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีทรัพย์สิน ห้าจุดหนึ่งสี่ แสนล้านบาท ติดอันดับ แปดสิบเอ็ด ของโลก สถาบันผู้นำ ซีพี มีอาณาจักร เจ็ดพัน ล้าน กลางทุ่งใกล้เขาใหญ่ สมฐานะอภิมหาเศรษฐีระดับโลก รวยเบอร์หนึ่งเมืองไทย โดยครั้งหนึ่งรองผู้อำนวยการสถาบันผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์นั้นได้กล่าวว่า งบลงทุนขณะนี้ เจ็ดพัน ล้านบาท พื้นที่สร้างอาคาร หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่ จากที่ดินทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ไร่ ตั้งที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มี ห้า อาคาร โดยอาคารหลัก อาคารฝึกอบรมมี ห้า ชั้น ทรงคลาสสิกแบบยุโรป มีห้องพักกว่า สองร้อยสี่สิบ ห้อง โดยสถาบัน ซีพี นั้นได้เปิดสอนหลักสูตรมาแล้วมากมาย ซึ่งบุคคลที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ต้องเป็นพนักงานในเครือ ซีพี ทั้งในและต่างประเทศเท่านั้น ส่วนจบแล้วก็จะนำความรู้ความสามารถไปพัฒนาองค์กรในเครือ ซีพี ทั้งในและต่างประเทศต่อไป จุดเด่นของสถาบันแห่งนี้คือการพัฒนาหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรของเครือเอง เพื่อพัฒนาและสร้างผู้นำให้มีศักยภาพและความสามารถในการแข่งขันระดับโลก